ตอนแรกมื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งตะเวนใกล้ตก อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลเลย ตอนแลงตอนแลง ตอนแลงใกล้สิค่ำเนาะนี่คือห่วยนาตาล ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลละนี่ มืดฟ้ามืดฝนนะคือฝนสิตกได้เบิ่งแล้ว เพียงผ้ากะตะเวนตกดินนะได้ บรรยากาศคือฝนสิตก เขียดทรายกะ รู้สึกว่าฮ้องเป็นเสียงเพลงเขียดทรายนั่นแหละว่าง่ายๆพูมานี่นี่แต่เสียงเขียดทรายฮ้อง คักและเสียงเขียดทรายฮ้องก็ได้ ตอนแลงใกล้ค่ำเนาะ ฮ้องเป็นระยะระยะได้เขียดทรายเขียดทราย นี่ก็คือห้วยฮูห่วยนาตาล ห้วยฮูห่วยนาตาลเจื้อนเพพังจาก ห้วยห้อมห้อมห้วยห้อมห้อมกลายเป็นห้วยกว้างแล้วนี่ ห่วยนาตาล บ้านโคกสะอาดอันนี้ มาจากบ้านนาตาลไม่ได้ห้วย ตอนแรงมานี่ เอาภาพสวยงามตะเวนตกดิน อยู่บ้านโคกสะอาด แล้วก็เอาเสียงเขียดฮ้องเขียดเขียดทรายฮ้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา เสียงเขียดทรายโรแมนติกได้ อภัยเห็นคลิปผู้ข้า ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็คือสิคิดฮอดเนาะบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาได้ ตอนนี้เสียงเขียดทรายฮ้องแบบนี้ล่ะ มาภาคอีสาน ผู้ใดที่ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยก็ คือสิคิดฮอด พงไพถิ่นบ้านเก่าเนาะหรือบ้านนอกบ้านนาเฮาได้เป็นธรรมชาตินี่ เสียงเขียดทรายฮ้อง อยู่บ้านบ้านบ้านนอกเฮาไว้ง่าย นี่ เขียดทรายฮ้องได้ตอนค่ำตอนค่ำ ตอนแลงตะเวนตก มื้อนี้พาเบิ่งตะเวนตกดิน อยู่บ้านโคกสะอาด แล้วก็ฟังเสียงเขียดทรายฮ้องมื้อนี้ บรรยากาศ คนอีสาน ตอนแลงใกล้ค่ำ เสียงยินเสียงเขียดทรายฮ้องได้คัก บรรยากาศโรแมนติกกับเสียงเขียดทราย เป็นธรรมชาติคนอีสาน ตอนแลงใกล้ค่ำก็สิได้ยินเสียงเขียดทรายฮ้องแบบนี้แล้ว แม่นไผเห็นคลิปผู้ข้าก็ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ไปงานอยู่ทางไกลเนาะ ก็คือสิคิดฮอดได้ โอ้ บ้านเฮาเป็นอันนี้เนาะ ค่ำมาแล้วเสียงเขียดทรายฮ้อง ตะเว็นใกล้ตก อยู่ตำบลนาตาล ว่า Thongkam เอาภาพตะเว็นใกล้ตกแล้วก็สร้างบรรยากาศคือเสียงเขียดทรายฮ้องนะ แต่แต่แต่ได้เขียดทราย เขียดทราย เขียดทรายนี่ฮ้องไกลเท่าใด แต่ว่าเสียงพรสวรรค์เพิ่นดังแท้คือว่า ตอนถ่ายตอนเว้านี่ ตอนถ่ายตอนเว้าบ่ปานใดนะ ตอนผู้ข้าอย่าเว้าเสียงสิคัก